นะครับจุลินทรีย์รสจืดที่ผสมกับน้ำเปล่าในอัตราส่วนต่อ 200 อันนี้อาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเป็นการสาธิตให้ดูนะครับ แต่ถ้าเป็นการลดลาดก็1ต่อ 400ครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการนะครับหมักหรือพักไว้ประมาณ 7-14 วันเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อให้หน้าที่ของจุลินทรีย์ในปุ๋ยหมักน้ำนะทำหน้าที่ในการย่อยสลายฟางข้าวนะครับเศษปุ๋ยคอก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ แปลงนาที่ทำนาเคมีนะมีการ
40 กิโลต่อวัน นะครับ
ถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหม
กระบือก็ นะ ตัวนี้เอา ควายงามเนี่ยเขาก็จะมีการเขียนตำราขึ้นมานะดูยังไงนะดูแบบไหนนะครับถึงว่าได้ชื่อว่าเป็นควายงามนะครับเนี่ยจุดที่หนึ่งให้ดูที่ตาของน้องเขานะครับตาแต้มนะเป็นตาแต้มสองฝั่งนะจะมีบนหัวคิ้วของน้อง จุดที่สองคือลักยิ้มไม่ได้เห็นไหม ตาแต้มแก้มจ้ำนะเห็นไหมจุดตรงเหมือนลักยิ้มตรงแก้ม จุดที่สามอ่องคอขาวนะอ่องคอขาวนี่สองเส้นนะที่ควายเขาไปประกวดงามๆเนี่ยเขาจะประมาณ3เส้นนะอ่องคอขาวประมาณ3เส้น 2เส้นครับ จุดต่อไปจุดที่4นะครับ ถุงเท้าขาวทั้ง4ข้างเห็นไหมเห็นไหมลักษณะการใส่เหมือนใส่ถุงเท้าขาวทั้ง4ข้าง จุดที่5อ่องขาดำเหมือนที่น้องใส่กำไลข้อเท้านั่นเองนะครับ น้อง ขาวผ่องจะชัดมากในขาหลังนะครับ เนี่ยตอนนี้น้องเป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องนะตอนนี้เขาอารมณ์ดีอยู่เขากำลังเคี้ยวเอื้องอยู่ต่อไปนะดูการเจ็บป่วยนะให้ดูยังไงให้ดูลักษณะการยืน เขาจะไม่ลงน้ำหนักเท้าใดเท้าหนึ่งเขาจะลงน้ำหนักที่4เท้าเลยเขาจะเท่ากันนะครับต่อไปก็จะเป็นการดูจมูกนะถ้าจมูกของน้องแห้งเนี่ย เป็นยังไงเอ่ย ใช่ไม่สบายถูกต้องครับนะเขาจะมีอุณหภูมิที่สูงมากนะมากกว่ามนุษย์เรานะครับปกติคนเราเท่าไหร่เอ่ย35 36ตัวนี้กระบือมีอุณหภูมิที่40องศาเลยทีเดียวนะครับ
น้องตากแดดได้นานไหมคะ
ตากแดดได้นานไหมไม่ค่อยได้นานเพราะว่ากระบือเป็นเขาไม่มีรูขุมขนระบายเขาจะมีระบายแค่จมูกของเขาอย่างเดียวเขาจะ ระบายความร้อนด้วยการแช่ปากแช่โคลนเนี่ย ใช่ลงเล่นน้ำทุกวันของครูจะเอาลงเล่นน้ำทุกวัน มาดูที่ปากของน้อง ดูว่ามีปากเปื่อยไหมมีอะไร นะ